ที่พรรคเพื่อไทยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงความพร้อมในการโหวตนายกรัฐมนตรีว่าได้เตรียมแนวทางตั้งแต่การโหวตเลือกประธานสภาเป็นไปตามความมุ่งหวังของเราโดยจุดมุ่งหมายแปดพรรคร่วมจะทำรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยให้สำเร็จเสียงของพรรคเพื่อไทยทั้งหมดจะไปตามทิศทางที่คุยไว้ตั้งแต่ต้นจากนี้จะต้องไปในทางเดียวกันอีกครั้งจัดสัมมนาสสก่อนวันโหวตเลือกนายก สองถึงสาม ครั้งคาดว่าจะเป็นวันที่ สิบถึงสิบสอง กรกฎาคมอาจจะเป็นที่ทำการพรรคหรือพื้นที่ใกล้เคียงเตรียมให้สสพร้อมทำงานในสภาและการประสานงานทั้งหมดก็จะส่งผลให้อยู่ในทิศทางเดียวกันเดินหน้าร่วมกัน
ก็จริงๆก็ได้เตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าเรา มีทิศทางยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมาตั้งแต่การเลือกประธานสภานะก็ชัดเจนและเป็นไปตาม ความมุ่งหวังของเราเรายืนยันว่าเรามีจุดมุ่งหมายชัดเจนว่าจะจับมือกันแปดพรรคเพื่อจะทำรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยให้สำเร็จเพราะฉะนั้นเสียงของพรรคเพื่อไทยทั้งหมดเนี่ยก็จะไปตามทิศทางที่ได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่ต้น อย่างไรก็ดีในช่วงต่างๆเหล่านี้มันยังมีการที่จะต้องเตรียมความพร้อมไปในทางเดียวกันอีกทีก็คือว่าขณะนี้เรากำลังคิดว่าเราอาจจะมีการสัมมนาของสสก่อน สัก สองสาม ครั้งเราก็เลยคิดว่าจะใช้โอกาสที่จะประชุมสภาเนี่ย เช่นวันที่สิบสอง เอ่อ สิบสามเราจะมีประชุม สภาเพื่อเลือกนายกสิบสองมีด้วยเนี่ยสิบเอ็ดเราอาจจะมีการสัมมนาสสนะครับใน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 ภาคหรือในจังหวัดใกล้เคียงที่ที่ไม่สามารถปริมณฑลซึ่งไม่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 เสียเวลาในการเดินทางนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นการเตรียมการทำงานของสสในสภานะครับแล้วก็เตรียมการทำงานในการประสานงานทั้งหมดซึ่งก็อาจจะมีผลที่สถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นและจำเป็นจะต้องให้สสอยู่ในทิศทางเดียวกันมันก็จะเป็นการฝึกฝนการสัมมนาการทำความเข้าใจกันในให้สสเรามีทิศทางที่จะเดินไปข้างหน้าอีกประการหนึ่งขณะนี้เรากำลังเปลี่ยนผ่าน นะครับพรรคเพื่อจะให้ไปสู่ทิศทางที่สามารถแก้ไขจุดอ่อนต่างๆที่เราเคยมีเพื่อจะเดินไปข้างหน้าให้ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการปรับ องค์กรปรับขบวนในทิศทางใหม่ไอ้ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนที่เป็นเกี่ยวกับกิจการสภาเกี่ยวกับการทำงานของเราในอนาคตเนี่ยก็จะมีการพูดคุยด้วยว่าเราจะมีการปรับองค์กรมี backup ในการทำงานที่ส่งเสริมให้สสเราทำหน้าที่ ต่างๆในบริบทต่างๆเช่นในสภาในถ้าเป็นรัฐบาลก็ในครม.หรือเป็นในพรรคก็จะสามารถทำอะไรต่างๆให้ดียิ่งขึ้นตรงนี้ก็อาจจะมีการประชุมสัมมนาอีกสักครั้งสองครั้งนะครับ
แปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลจะต้องมีการพูดคุยก่อนวันลงมติโหวตเลือกนายกหรือไม่ นายภูมิธรรมระบุว่าขึ้นอยู่กับพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แต่พรรคเพื่อไทยได้ประสานไปเบื้องต้นแล้วว่าเราจะจับมือเดินไปด้วยกัน ดังนั้นเราจะต้องมีเวลาประเมินสถานการณ์ร่วมกัน ก่อนวันโหวตว่าจะมีทิศทางอย่างไร จะต้องปรับปรุงเพิ่มเติมในส่วนใด โดยตอนนี้เลขาธิการพรรคเพื่อไทยได้ประสานไปยังเลขาธิการพรรคก้าวไกลว่าจะต้องมีหรือไม่ ถ้ารู้สึกว่าไม่มีอะไรน่ากังวล ก็อาจจะไม่ต้องประชุมหารือร่วมกัน แต่ความเห็นส่วนตัวได้พูดคุยกันสักหน่อยก็คงจะดี เผื่อจะได้เห็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ เป็นเหมือนการทำความเข้าใจสถานการณ์และจะได้ไปทำความเข้าใจกับสสในพรรคของตนเองให้เข้าใจในสถานการณ์ร่วมกันแปดพรรคร่วมที่จะได้เดินไปในทิศทางเดียวกัน ส่วนการแถลงข่าวที่โรงแรมแลงคาสเตอร์เมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาในบันทึกข้อตกลงร่วมกันมีอยู่ข้อหนึ่ง ข้อที่จำเป็นจะต้องมีการช่วยสนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เต็มความสามารถในการเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องไปถึงจุดไหนนายภูมิธรรมกล่าวว่าสิ่งสำคัญจริงๆคือเรื่องของเจตนารมณ์เราแสดงเจตนารมณ์กับแนวคิดมุ่งมั่นของเราว่าเราจะจับมือกันอย่างมั่นคงและแปดพรรคก็จะแสดงความมั่นใจให้กับประชาชนทราบว่าเราจะร่วมมือกันที่จะผลักดันให้เกิดรัฐบาลประชาธิปไตยที่มีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและผลักดันให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นเจตจำนงที่มุ่งมั่นชัดเจนให้ประชาชนมั่นใจส่วนจะเดินหน้าไปอย่างไรก็ต้องดูตามสถานการณ์โดยให้พรรคก้าวไกลเป็นผู้ประเมินและตอบคำถามอย่างไรก็ตามหากมีประเด็นอะไรที่จะเกิดขึ้นก็จะต้องมาหารือร่วมกันในแปดพรรคร่วมช่วยกันคิดและผลักดัน
ทิศทางแน่วแน่ชัดเจนอยู่แล้วเราเดินไปด้วยกันแต่ว่าเราอาจจะต้องมีเวลาในการประเมินสถานการณ์ร่วมกันก่อนที่จะมีการโหวตว่ามันเป็นยังไงไหมมีอะไรที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ไปในลักษณะทิศทางร่วมกันไหมก็คงจะมีตอนนี้เราก็เลขาพรรคเพื่อไทยก็ประสานไปที่เลขาพรรคก้าวไกลว่าเออลองดูว่ามันจำเป็นยังต้องมีหรือเปล่าเราก็หารือไปซึ่งก็ขึ้นอยู่กับทางพรรคก้าวไกลถ้ารู้สึกว่าไม่มีอะไรน่ากังวลแล้วไม่ต้องไม่ต้องประชุมแล้วไม่ต้องอะไรแล้วเนี่ยก็ก็ไม่จำเป็นต้องมีแต่ว่าถ้าความเห็นผมผมคิดว่าได้คุยกันสักนิดก็ดีเผื่อว่าเราได้เห็นปัญหาอะไรต่างๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็จะได้ ทำความเข้าใจในสถานการณ์ที่ที่เกิดขึ้นแล้วก็ไปทำความเข้าใจกับสสในพรรคของตัวเองให้เข้าใจสถานการณ์ร่วมกันตรงกันแล้วก็เดินไปในทิศทางเดียวกัน
สำหรับท่าทีของสวในการลงมติหากโหวตครั้งแรกไม่ผ่านครั้งต่อไปควรจะเป็นบุคคลเดิมหรือเพียงครั้งแรกก็น่าจะพอทราบผลแล้วว่าได้หรือไม่ได้ นายภูมิธรรมระบุว่าวันนี้เราชัดเจนคือร่วมมือกันผลักดันให้นายพิธาประสบความสำเร็จเป็นนายกรัฐมนตรีจึงไม่อยากคิดคำว่าถ้าเพราะคิดว่าเราก็มั่นใจและนายพิธาก็แสดงความมั่นใจว่าได้มีการพูดคุยกับสวหลายๆคนแล้วก็ยังเชื่อมั่นว่าสวจะเข้าใจในปัญหาที่คลาดเคลื่อนหรือมีอะไรติดค้างได้พูดคุยกันไปหมดแล้วพรรคเพื่อไทยก็เชื่อมั่นขณะนี้พรรคเพื่อไทยจึงไม่มีความคลางแคลงใจพร้อมผลักดันเต็มที่เพียงแต่ว่าในแต่ละพรรคหากจะมีอะไรส่งเสริมสนับสนุนหรือผลักดันให้มากขึ้นนั้นก็พร้อมที่จะทำเต็มที่ต่อไป